เอาเข้าไป1เม็ด1เม็ด1เม็ดก็1เม็ดก็ดีนะครับ เอาไปไงเจ็บเดี๋ยวตั้งไอวอลอย่างไวโอ้แรงแดงมันจะตึงๆหน่อยนะครับ <laughs> ปืนลั่นใส่เพื่อน <laughs> คือพีซปิดล็อกเป้ามันก็ต้องแบบ ใช้ความสามารถนิดหน่อยเนาะ โอเคอยู่ไหนอะ เพื่อน ทำไมเพื่อนผมนี่เห็นแล้วโดนหนึ่งตัวยิงรัวไปเลยเข้าไป2เม็ดเจ็บโอ้เอานัดเดียว เข้าหัวเลยเหรอ โอ้อย่างโหด โอ้แรงแดงโอ้โหนี่สินะที่ก็บอกว่าแรงแดงสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้มีแจกของนะครับโอเคเนาะครับจะเป็นคำถามท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปผมจะทิ้งคำถามไว้ครับใครตอบถูกคนนั้น ผมจะเติมเกมให้คนนั้นนะครับโอเคเนาะ โอเคก็กลับสบายดีทุกคนเนาะกลับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พีซจะมาเล่นเกม Free Fire ในแบบควบคุมเองดู ก็พีซนะโหดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องล็อกเป้าก็ได้กดเลย เกมแบบ นี่คือแชมป์อันดับโลกไม่อยากจะโม้ คือน้องๆอาจจะไม่เชื่อพีซนะครับคือพีซไปแข่งที่แอฟริกาฟูจากนอกโลกมาคือติดอันดับ1เลยครับ รางวัลนี้แบบ <laughs> เป็นมูลค่าแบบ1กีบเองนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวพีซจะโซโหดให้ดูนะครับโดยการปิดล็อกเป้า คือไม่อยากจะโม้ครับเปิดล็อกเป้าเราจะได้ที่1ทุกตาต้องปิดล็อกเป้านะครับ ต้องเอาปืนรัวนะครับเอาปืนทีละนัดไม่ไหวนะครับปิดล็อกเป้า คือล็อกเป้าจะเน้นแต่ตัวนะครับ หัวนี่จะน้อยมากมีโอกาสน้อยมากครับคือแบบปิดล็อกเป้านะ ก็ไม่อยากจะโม้ความกากของไม่ใช่ก็ไม่อยากจะโม้ความโหดของพีซนะครับ ใครปืนลั่นวะ มีใครตามผมมาไหมเนี่ย คงจะไม่มีใครตามมาเนาะโอเคเนาะก็ผมโหดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีคนตามมาก็ชนะ เพื่อนผมเปิดประตูเสียงดังสนั่น <laughs> จังหวะนี้เกิดการยิงกันนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เพื่อนผมกำลังโดนยิงตายห่าไปนะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเพื่อนผมไหวไหมเพื่อนผม โอ้โหสวยครับอย่างโหดแต่ทีมผมก็โหดใช้ได้โอ้ยเดี๋ยว ยิง โอ้โหปิดล็อกเป้านี่ยิงยากชิบหาย โอ้โหเพื่อนผมล้านะครับทุกคน ผมต้องปั๊มเลือดก่อน ตายสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าทีมตัวเอง โอเคตอนนี้ก็ต้องวิ่งไปชาร์จต่อนะครับ เฮ้ยเพื่อนผมโดนยิงแล้วจังหวะนี้ยิง เอาเดี๋ยวทำไมมันวาดอย่างเงี้ยโอ้โหมันโปทุกคน ลาดเพื่อนไปเปล่าวะ ก็ไม่อยากจะโชว์ความโหดของพีซ พีซโหดเย็นแล้ว โอเคปืนต่อไปเราจะเล่นปืนอะไรวะซองควงหรือว่าปืนกลดีวะ เอาซองควงเนาะ ซอง ผมไม่เรียกว่าซองควงนะครับผมจะว่าซองอะไรไม่รู้นะครับโอเคช่างมัน ใช้ไปทั้งมวลเนาะ ใครว่ามาโชว์โหดยิงปืนอยู่เนี่ย โอ้โหจังหวะนี้ มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครกล้ามาหรอกครับแต่ผมก็ไม่กล้าออกไปนะครับเพราะผมไม่มีปืนยิงระยะไกล จังหวะนี้ เพื่อนผม ว่าไง เฮ้ย เปิดก่อนดิพวกมึงเปิดล็อกเป้าอะกูไม่ได้เปิดล็อกเป้าอะ สวยสวยเอ้ยมาเลยมาเลยไม่ล็อกเป้าก็ ไม่ อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะโชว์โหดนะครับท่านผู้ชม เจ็บอะดิจะหนีไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยโดน1 เม็ดแล้วยิงเอาเว้า เอ้ยไอ้กันไม่เปิดล็อกเป้านี่มันก็ลำบากชิบหาย เพื่อนผมล้านะครับทุกคน ก็ไม่อยากจะโชว์โหดเนาะ โดนลาดไป2 ตัวแล้วนะครับทุกคน <laughs> แต่พี่ลัสพวกเขาน่ะพี่ไม่พีสนะครับโอเคแต่พวกเขาลัด พี่น่ะพีสนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้ เดี๋ยวผมโม้อะไรวะ เอาละครับมาต่อกันในรอบที่3นะครับท่านผู้ชมคือพีซจะโชว์กากนะครับ <laughs> โชว์กากอะไรวะโชว์โหดนี่เห็นไหมผมปิดการควบคุม ไม่ล็อกเป้าก็ฆ่าได้ คือคนที่เปิดการควบคุมน่ะ ไม่เก่งหรอกอาศัยล็อกเป้าเนาะเก่งจริงก็ต้องปิดการล็อกเป้าแบบพีซนี่ครับ อะไรอะ เพื่อนผมตาย1แล้วก็ได้คิว1คือว่าแลกกันเนาะ วันนี้ พีซก็ โอ้โหโอ้โห ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนโอ้โห รอกูด้วยรอผมด้วยรอพีซด้วย เดี๋ยวพีซจะไปสั่งสอนพวกไอ้ ล็อกเป้า โอ้โหตายห่า เก่งมากเก่งมาก อยู่ไหนฟะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดนยิงโอ้บนเขาบนเขา โอ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนผมตายโอ้โหคานมาเร็วเพื่อนเพื่อนคานมาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อน โอ้โหสวยโอ้ยอย่างโหดอะทุกคนโอ้โหคือตอนนี้ คือพีซไม่ได้ยิงเลยตอนนี้ <laughs> พีซไม่ได้ยิงแม้แต่นัดเดียวนี่เจอแล้วนี่ไง ทำไมมันเข้า แบบ ทำไมมันไม่เข้าวะ โอ้โห โอ้โห ไม่ล็อกเป้านี่ก็ยิงยากชิบหาย มึงจะขึ้นไปไหน ยิงไม่โดน โอ้โห โดนลาดอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ใครฟ้ามาลาดพีซอีกแล้ว โอ้โห คือพีซจะโชว์โหดให้น้องๆได้ดูแต่โดนลาดตลอด นั่นก็คือเสียงของเพื่อนผมเองนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเค จังหวะนี้ก็ต้องเล่น AW คู่กับซองกวางเนาะ ยิงปืนโชว์อะไรวะ ถ้าเก่งแน่ก็ปิดเหมือนผมดิครับ เปิดล็อกเป้ามันกินเปรียบอยู่แล้ว <laughs> ขนาดพีซเปิด ขนาดพีซปิดล็อกเป้ายังโหดขนาดนี้ ถ้าพีซเปิดล็อกเป้าจะโหดขนาดไหน มีตัวหนึ่งลอยน้ำมา เฮ้ย อย่าเพิ่งเพื่อน อย่าเพิ่งเพื่อน เดี๋ยว พีซจะยิงมันเอง เข้าไป1 เมตรแล้วเจ็บดิ เจ็บดิ ดาวไปดิ เพื่อนรัดกูไม่ทันหรอก <laughs> เพื่อนอย่าได้หวังรัดอีกเลย จังหวะนี้ เพื่อนผมไปทางไหนวะ โอ้โห จังหวะนี้ยิงกันตรงไหนวะ ทำไม โอ้ยแล้ว ยิง เบื้อเอาไม่โดน1 เมตร 1 เมตร เจ็บดี เจ็บดี ยิงอีก กดออก เอาตั้งไอวอล เจาะไอวอล เจาะ เจาะ โอ้โห ตั้ง2ไอวอล ไม่เจาะแล้วกู <laughs> คือมันตั้ง2ไอวอล อันนี้ นี่ อะไรว่ายิงยากจิบหายอะ การปิดล็อกเป้านี่มันก็ยิงยากจิบ มันก็ปกติเนาะ ปิดล็อกเป้าก็เหมือนเราสู้กับโปร เป็นไง โดนก็ไปเต็มๆ ก็ไม่อยากจะโมส ใครยิงวะ โอ้ double kill อะไรไม่รู้ เดี๋ยวพี่ออฟทางนี้นะครับ เอายังโดนยิงอีก โอ้โห เกิน มันจะฆ่าพีซ ตายสมน้ำหน้า เอาชนะเฉย โอ้โห ก็ไม่อยากจะโชว์โหดนะครับท่านผู้ชม พีซโหดอยู่แล้วครับ ขนาดปิดล็อกเป้านะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ก็ไม่อยากจะโม้เนาะ เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าพีซน่ะเล็กน้อยอ่ะ เล่นกาก เดี๋ยวพีซจะไปเล่นกับแรงแดงกับเพื่อนพีซนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพีซจะไปเรียกเพื่อนผมมาก่อนนะครับ มาดูกันนะ โอ้โห ได้4คิว ก็ลองที่2นะครับ ขนาดปิดล็อกเป้าอะครับ ยังได้4คิว ถ้าเปิดล็อกเป้านี่คือจะได้10คิว 100คิว ก็ปกติความโหดของพีซอะครับ นี่กูเป็นเหี้ยอะไรวะ พีซ พีซตลอด <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวจะว่าผมเล่นในคอม โอ้โห ไม่ใช่นะครับ ผมเล่นในมือถือนะครับ โอเคเนาะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเล่นในคอม วันนี้ เห็นไหม เห็นไหม ปิดล็อกเป้า ปิดล็อกเป้า เดี๋ยวพีซจะมาเล่นกับแรงแดง เห็นไหมเพื่อนพีซเห็นไหมแรงแดง แรงแดงนี่ก็คือเจิน MVP นะครับ ชื่อของมันก็คือไอเจิน เจินฟังไม่ผิดนะครับ ไอเจินแรงแดงเห็นไหม เดี๋ยวพีซจะมาเล่นกับมันนะครับ ลองดูนะครับว่าไอการปิดล็อกเป้าเล่นกับแรงแดงนี่จะได้กี่คิวนะครับท่านผู้ชมมาดูกันเลยครับ นี่ก็คือแรงของพีซเองนะครับ คือพีซโหดอยู่แล้วครับ โอเคนะ ตอนนี้พี่ก็มาอยู่กับแรงแดงเรียบร้อยนะครับ กับเพื่อนของผมเองครับ มันชื่อไอ้เจินนะครับ มันก็เชิญเพื่อนของมันมา เพื่อนของมันก็แรงแดงกันหมดครับ มีแค่พี่เหรอครับพี่นะครับไม่ใช่พี่นะครับพีซนะครับ <laughs> มีแค่พี่ครับแรงต่ำที่สุดนะครับ ที่เหลือก็คือแรงแดงหมดนะครับตอนนี้พี่ก็จะมาเล่นกับแรงแดงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ การปิดล็อกเป้าก็พีซไม่อยากจะโม้ครับทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวทุกคนบอกว่าพี่เปิด นี่ไงนี่ไงดูให้เต็มตา ปิดล็อกเป้าโชว์ ดูนะครับว่าแรงแดงจะเป็นยังไงครับ เล่นกับแรงแดงดูดิเพื่อน เพื่อนมันไปชุมนุม เดี๋ยวพีซจะมาเก็บ first lock ให้ดูนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้ความโหดของพีซนะครับ ไหนฟะอ๋อหายไปไหนกันหมดมาละมาละยิง โดนเจ็บอะดิเจ็บอะดิ เอ้ยเดี๋ยวกูนี่แหละเจ็บเอามีสองตัวมาได้ไงมาได้ไงตัวนี้ มาได้ไงโอ้ยอะไรอะ2 รุม 1โอ้โห เพื่อนผมบอกว่าหน้าหมานะครับ2 รุม 1ใครจะไปไหวขนาดผมปิดล็อกเป้านะเนี่ย โอ้ยเพื่อนผมแรงแดงทำไมกากหายวะ ขนาดนี้ผมปิดล็อกเป้านะเฟ้ย เพื่อนพวกเองเปิดล็อกเป้าทำไมพวกเองไม่แบกวะ เอ้ยก็ไม่อยากจะโม้ครับ คือเพื่อนผมกากครับ ขึ้นแรงแดงก็ขึ้นแบบไก่นะครับ เห็นไหมเพื่อนผมบอกว่าผมไก่ ผมว่าเพื่อนผมนี่แหละไก่ ขนาดเปิดล็อกเป้า พีซนะปิดล็อกเป้า แรงพี่ต่ำก็พี่ไม่ได้เล่น ก็ไม่อยากจะโม้นะพี่ไม่ได้เล่นเนาะเกมนี้นะ คือพี่ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับก็จะเล่นให้คนดูเท่านั้นแหละ โอ้ยิงกันสนั่นเลย เอง โอ้โห เพื่อนผมดาวโอ้โหแรงแดงเป็นอย่างนี้เหรอ เอาเดี๋ยวมันมี3ตัวโอ้ยเอามันยิงเข้าหัวพีซอะครับ ก็ปกติเนาะ ปกติดีเนาะการปิดล็อกเป้าสู้กับ เปิดล็อกเป้า ก็เหมือนล็อกเป้าก็เหมือนโปรนะครับ ตอนนี้พี่ก็เหมือนสู้กับโปรนะครับ ทำไมวะเพื่อนผมมันกากชิบหาย แรงแดงหรือแรงแดงหรือแรงอะไรวะไดมอนด์หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย ไอ้เพื่อน ทำไมแรงมึงกากชิบหาย เออ ไม่ใช่ ทำไมมึงกากชิบหาย ทั้งที่แรงมึงแรงแดงนะเว้ยเพื่อน เอามาโชว์รถให้กูดูอีก เฮ้ย กากชิบ นี่เพื่อนผมเปิดล็อกเป้า นี่ผมปิดล็อกเป้านะเนี่ย โอ้โห เล่นกับแรงแดง <laughs> คือเพื่อนผมมันกำลังหงุดหงิดอยู่ครับ คือผมปิดไมค์ครับ แค่เปิดลำโพงฟังก็พอละ เอาเข้าไป1เม็ด1เม็ด1เม็ดก็1เม็ดก็ดีนะครับ เอาไปไง เจ็บ เดี๋ยวตั้งไอวอลอย่างไว โอ้แรงแดงมันจะตึงๆหน่อยนะครับ <laughs> ปืนลั่นใส่เพื่อน <laughs> คือพีซปิดล็อกเป้าอะมันก็ต้องแบบ เฮ้ยใช้ความสามารถนิดหน่อยเนาะ โอเคอยู่ไหนอะ เพื่อน ทำไมเพื่อนผมอ๋อนี่เห็นแล้วโดนหนึ่งตัว ยิงวัวไปเลยเข้าไป2เม็ดเจ็บโอ้เอานัดเดียว เข้าหัวเลยเหรอ โอ้อย่างโหด โอ้แรงแดงโอ้โหนี่สินะที่ก็บอกว่าแรงแดง ก็ต้องโหดอย่างนี้แล้วเนาะแรงแดงโอ้โหเพื่อนผมดาวหนึ่งแล้ว โอ้เดี๋ยว ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนเพื่อน โอ้เพื่อนผมตายแน่เพื่อนผมตายแน่ ตายแน่นอนเออตายก็ตายไปเถอะแรงแดงกากอย่างพวกเพื่อนโอ้โห อะไรกันวะนี่ทีม อะไรกันวะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอะไรกันวะ เพื่อนผมมันโมโหนะครับ <laughs> นี่พวกมึงแรงแดงหรือแรงไก่กันวะ นี่กูแรงไก่พวกมึงแรงแดงนะเพื่อนแถมกูปิดล็อกเป้า พวกมึงเปิดล็อกเป้านะเพื่อน เอี่ยงวะ ไม่น่าใช่แรงแดงแล้วแบบนี้นะ <laughs> นี่ผมแรงไก่นะครับ มาเล่นกับแรงแดงก็เจอทีมฝั่งตรงข้ามแรงแดงหมด ทีมผมแรงแดง3คนมีแค่ผมคนเดียวแรงเหี้ยๆแต่เพื่อนผมเปิดล็อกเป้านะผมไม่ได้เปิดนะล็อกเป้าผมปิด ไหนวะไหนวะ โอ๊ยเจ็บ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 เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็น ขอปั๊มเลือดก่อนขอปั๊มเลือดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ยอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็น
Let's go.
โอ้โห เอ้ยผมกำลังสู้กับโป อะไรกันฟะ <laughs> เพื่อนผมตายหากันหมด เอี่ยงวะแรงแดง ฝั่งนั้นแรงแดงแบบโหดแต่ฝั่งนี้แรงแดงแบบอะไรไม่รู้เรื่อง ก็ เห็นสภาพแล้วเนาะเล่นกับแรงแดง <laughs> ปิดล็อกเป้าเล่นกับแรงแดง <laughs> เพื่อนผมมันบอกว่าเล่นเหมือนส้นตีนโอ้โหใครครับเหมือนส้นตีน ขนาดผมปิดล็อกเป้านั้นเนี่ย โอเคก็มาถึงคำถามท้ายคลิปแล้วครับท่านผู้ชมโอเคเพื่อนผมมันชื่ออะไร เป็นคำถามที่ง่ายมากเพื่อนผมมันชื่ออะไรใครดูก็จะรู้ใครไม่ดูก็ไม่รู้เนาะโอเคเนาะใครตอบถูกเติมเกมให้นะครับโอเคนะครับอย่าลืมเลขนะครับ ใครตอบก่อนคนนั้นได้นะครับ